กูว่า กูว่าบักเอาบักโคตรแมวเอ้ย กูไปอยู่ไกลๆจำกูบ่ได้ โตมันอีหลีสุดโตมันอีหลี กูเอ้ยกูบ่เคยติดคุกมาซั่น โตน้อยอีหลีสุด บ่เคยเห็นตัวจริงว่าบ่เอาซั่นเพียงเพียงขีตะแลออกซักนี่ครับสมรักคำสิงเออ คันแม่นบักนี่เนี่ยบักสมบักสมรักคำสิงเออ เพื่อไปเฮ็ดงานอยู่แค่บ้านอุดรธานีแม่บักสมรักไหม บักสมรักบักนี่ชื่อสมรัก แต่นี่เข้าไปในคดียาบ้าใครจะไปถ่ายเป็นมันนะสำคัญไปแต่จากหัวนี่ยังไงเธอบอกเนี่ย พวกแก้วพวกแก้วแสนช่างเล็กต่อต่อต่อร้อยละบาทตั้งแต่อยู่ในมุ้งครับเอาป่ะเอาป่ะผู้ใดเป็นพี่เลี้ยงเสียอัน พวกแก้วสิทธิ์จ่าเฟืองเอาป่ะ เอาป่ะสิทธิ์จ่าเฟืองผู้ใดลงผักไหนลงผักไหนลงผักไหนร้อยละบาทกินบ้างแต่ในมุ้งแล้วกินป่ะเอาป่ะเอาป่ะร้อยละบาท